โอเคถ้าใครดูอยู่นะครับตอนนี้นะครับเราอยู่หน้ากุฏิชุดแรก ที่ เริ่มสร้างตอนนี้เราอยู่กันที่พุทธมณฑลศรีสุวรรณภูมินะครับหรือชื่อเดิมคือพุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมิที่ลพบุรีนะฮะวันนี้เรามาเดี๋ยวหลังจากไถโคเดี๋ยวเราจะไปเดินเวียนเทียนตอนนี้หลวงพ่ออลงกตอยู่นี่นะครับกำลังพาเราเข้าไปดูนะครับนี่คือ หมู่กุฏิหมู่แรกนะฮะที่จะทำให้พระที่มาจำอยู่ที่นี่รวมถึงใครที่มาปฏิบัติธรรมด้วยหมู่กุฏิหนึ่งเนี่ยจะมีอาคารอยู่เจ็ดหลัง เนาะส่วนฟังก์ชันเป็นไงเดี๋ยวตามหลวงพ่อไปถามว่ากุฏิชุดแรกเนี่ยก็คืองบประมาณในการสร้างเนี่ยคือสามแสนแต่ที่เราไม่รู้นะสามแสนคือเป็นส่วนไหนยังไงบ้างแล้วก็สามแสนแรกถามว่าใครเป็นคนร่วมสร้าง นาถะแล้วก็ในรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวนาถะจะเป็นเจ้าภาพในการสร้างกุฏิสิบหลังสิบชุดสิบอะไรไม่รู้เนี่ยสักอย่างไปไปไปตามหลวงพ่อ มาแล้วมาแล้ว หลวงพ่อขออนุญาตครับถวายกุฏิหลวงพ่อไปหลังแรกหลวงพ่อจำได้ใช่ไหมครับที่ถวายที่
ได้
ธรรมสภา
อ๋อ
อืมอืม
ใช่ธรรมสภา
ที่ผมถวายหลวงพ่อที่ธรรมสภา
จ้ะใช่ใช่จำได้อยู่
ครับ
ตอนนี้ เราอยู่กันที่พุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมิ
จ้ะ
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่หลวงพ่อจะทำกุฏิเพื่อ ถวายพระเพื่อให้พระได้จำพรรษาที่นี่ครับหลวงพ่อ
ใช่จ้ะ
ครับ หลวงพ่อมีอะไรที่อยากจะอยากจะประชาสัมพันธ์ให้กับญาติโยมที่ดูในไลฟ์สดไหมครับ
ส่วนแรกก็คือที่มาของกุฏิก่อนนะ
ครับผม
เพราะก็มีความตั้งใจตั้งแต่ต้นแล้วแหละว่าที่นี่ก็จะเป็นที่เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
ครับ
โดยเฉพาะสำหรับพระสงฆ์ด้วยนะ และญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมที่นี่ก็ควรจะมีที่พักที่เหมาะสม
ครับ
ซึ่งวันนี้เรามาเห็นในส่วนแรกคือรูปแบบที่เราออกแบบสร้างกันเนี่ยคือจากสถาปนิกในในระดับประเทศเนาะรูปแบบก็จาก ศิลปินแห่งชาติอย่างนี้เป็นต้นนะเราจะเห็นว่ากุฏิเนี่ยมองปุ๊บก็จะรู้เลยอ๋อนี่นะ
คือหนึ่งหลังคือหนึ่งรูปหรือว่า
อ่าอยู่อยู่ได้หลายรูป
ดูได้หลายรูป
หลายรูปอยู่ร่วมกันได้อย่างน้อยก็สองสามรูปสี่รูปก็ได้นะ
ครับ อ๋อครับ
เราก็ ตรงนี้ก็จะเป็นเป็นหลังใหญ่หน่อยนะก็จะเป็นเหมือนกับส่วนกลาง
ส่วนกลางเหมือนที่ฉันเพลไหมครับหลวงพ่อ
อ่า ใช่ใช่ใช่ฉันเพลหรือว่าบางทีเรามีกิจกรรมอะไรก็จะมาร่วมกันทำที่ตรงนี้นะส่วนแรกเฟสที่หนึ่งเนี่ย
อ๋อ ครับ
ตอนนี้เราสร้างสิบหลัง
สิบหลังเบื้องต้นคือสิบหลังก่อนครับ
แต่ว่าเป้าหมายจริงๆก็คือร้อยหลัง
ครับ
ซึ่งก็จะเป็น เหมือนสร้างถวายพระกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ตามดำริที่หลวงพ่อ
ในวาระที่ใช่
ครับผม
ในวาระที่ ทรงมีพระชาตการร้อยพระชันษา
ครับ
เอาพูดแบบชาวบ้านเนาะร้อยปีในหลวงเราก็สร้างกุฏิถวายท่านร้อยหลัง
ร้อยปีครับร้อยปี ครับ
ร้อยหลังเนี่ยก็จะมีคนพักได้อย่างน้อยเนี่ย ห้าร้อยคนแน่ๆ
แต่ว่าผมสงสัยว่าอย่างนี้คือตรงนี้หมู่นี้มีเจ็ดหลังใช่ไหม
ที่
อ่าจริงๆเราเราวางไว้เป็นหมู่ละสิบหลังเนาะสิบหลัง
หมู่ละ
หมู่ละสิบ
ครับหมู่ละสิบหลังใช่
อย่างเงี้ยใช่ไหมครับอย่างเงี้ยคือ
อ๋อ
อย่างเงี้ยรวมเป็นกลุ่ม
ครับ
ครับ
อ่าเป็นกลุ่ม
เป็นของพระสงฆ์หมด
ใช่กลุ่มกลุ่มแรกนี่เป็นของพระสงฆ์เลยนะซึ่งอันนี้เราเร่งทำเพื่อให้ พรรษาเนี่ยพระท่านจะได้ อ่าเข้าพักได้นะ ปีนี้ที่นี่ก็จะมีมีทอดกฐินเพราะต้องมีพระจำพรรษา
อ๋อครับ
ตั้งแต่ห้ารูปขึ้นไปนะเออก็จะเป็นเรื่องที่ถูกต้องเนาะใช้คำว่าถูกต้อง
ครับ ครับ
หมู่หนึ่งมีสิบ
ดัง อืม
แล้วของฆราวาส
ของฆราวาสก็มีอีก ประมาณ แปดสิบ
ครับ
แปดสิบหลังก็จะอยู่ได้หลังหนึ่งเนี่ยถ้าเอาแบบหลวมๆหน่อยก็สักสี่คนเนาะฆราวาส
สี่
อ่า
ครับ
ก็รับได้อย่างน้อยสามสี่ร้อยคน
สี่คนหมายความว่า คนละห้องใช่ไหมครับหลวงพ่อ
ก็ใช่ใช่มีมีห้องคนละห้องมีห้องน้ำอ่าไม่ใช่เอ้าถ้างั้นเราต้องไปดูเลยจริงๆว่าเป็นอย่างไงเนาะ
คนละห้อง นึกว่าอยู่รวมกัน ครับ ครับ ได้เลยครับ
อันนี้คือหลังหนึ่งเนาะ นะหลังหนึ่ง หลังหนึ่งนี่เราก็จะมีอ่าโป้งดูเห็นไหม
ครับ
อ่า
จะมีห้องน้ำ
อ่ามีห้องน้ำมีห้องสุขาเนาะ
ครับ
อ่าอันนี้ห้องอาบน้ำ
ครับ
อ่า ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าห้องอาบน้ำเนี่ย แปลกมาก โป้งลองคิดที่ว่าเพราะอะไร
คือ นั่ง เพราะว่าพระ
ถูก
ครับผมพระไม่ไม่สุภาพเวลา
พระนั่ง อ่าใช่ใช่พระเวลาส่งน้ำก็ให้ท่านนั่งเรียบร้อยเนาะเอออันนี้ประมาณเนี่ย
ส่งน้ำ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ พี่บีนั่งเป็นพระ
เอออ่านี่แหละอ่าส่งน้ำได้เห็นไหม
อืม ครับ
จะต้องระวังลื่นนิดหนึ่ง
ซึ่งอ่าถ้าเป็นผู้สูงอายุก็จะยิ่งสะดวกนะอ่ะเราตามเข้ามาดูห้องห้องพักสำหรับพระสงฆ์ อันนี้ก็เป็นห้องที่เราจะรู้สึกได้ว่าเออ
กำลังดีครับ
กำลังดีใช้คำว่ากำลังดีเนาะพระสงฆ์หนึ่งรูปท่านก็
หนึ่งรูป
อ่ะ พัก ได้อย่างเหมาะสม
ครับ
ซึ่งหลังนี้ก็จะมีสองห้อง อ่าส่วนห้องน้ำก็ใช้ร่วมกันอย่างนั้นอยู่แล้ว อ่า อันนี้ก็เป็นที่มานะของสิ่งที่พวกเรา ชาวนาถากำลังช่วยกันทำ อ่าซึ่งพวกเราก็ได้ ถวายมาแล้วเนาะส่วนหนึ่งนะแต่ก็อยากให้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ต่อไปว่าจริงๆเราต้องสร้างร้อยหลัง
ร้อยหลังซึ่งต้องใช้ทุนในการสร้าง
นะ ใช่ใช่ใช่
หลายสิบล้าน
ก็ประมาณประมาณ
ถึงร้อยหลัง
แต่ว่าเบื้องต้นคือนาถาเป็นเจ้าภาพสิบหลัง
สิบหลังอืม
อืมนาถาเนี่ยใช่นาถาเนี่ยเราถวายหลวงพ่อสิบหลังเนาะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพอเสร็จแล้วทีนี้เราก็จะนัดมาเนาะ
โทรหา
นัดกันมาทีมาถวายอย่างเป็นทางการนะแล้วก็โอ้ถวายปัจจัยเนาะให้กับทางพุทธสถานไปเนาะวันวันนั้นหลวงพ่อก็จะมาเป็นเรียกว่าเป็นพยานด้วยเนาะจริงๆก็หลวงพ่อเหมือนกับเป็นผู้ร่วมกับนาถะเราสร้างแล้วก็ถวายที่นี่คือพุทธมณฑล
ครับ
ศรีสุวรรณภูมิ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนได้เห็นถึงประโยชน์นะสิ่งที่เราทำเนี่ยมันคือประโยชน์อย่างยิ่งเลยก็คือว่าเป็นพุทธมณฑล
พ่อผมพูดอย่างนี้ได้ไหมครับถ้ามันผิดเลยพุทธมณฑลมันแปลว่าเป็นของประเทศของสาธารณะของ
ครับ
ถูกต้อง
ทุกคน
ถูกต้อง
ใช่ไหมครับ
คืออันนี้เป็นของประเทศไทยเรานะ
ไม่ใช่ของใคร
ไม่ใช่ของหลวงพ่อนะ
ครับ
ไม่ใช่ของหลวงพ่อนะ หลวงพ่อสร้างทำที่นี่มาก็จริงแต่ไม่เคยมายึดติดว่านี่ของหลวงพ่อหลวงกฎไม่ใช่และหลวงพ่อก็จะสอนคนที่นี่บอกว่าที่เนี่ย หลวงพ่อเป็นผู้มีดำริสร้างขึ้นมาและสร้าง แต่ว่าสถานภาพของที่นี่หนึ่งก็คือเป็นพุทธมณฑล สองก็บริหารโดยมูลนิธิ
ครับ
พุทธมณฑลศรีสุวรรณภูมิเห็นไหมลูก ว่าหลวงพ่อทำหลวงพ่อจะคิดไปถึงระยะยาวว่าในอนาคตเนี่ย ใครจะมาบริหารจัดการใครจะมาดูแลใครมาสืบสาน เพราะส่วนใหญ่เราจะเห็นว่า บางที่เนี่ยหรือบางวัดเนี่ยพอว่าพอเจ้าว่าท่านไม่อยู่แล้วหรือมรณภาพไปแล้วเนี่ยก็จะ เหมือนกับไม่มีคนดูแล
ครับใช่
ดังนั้นหลวงพ่อจึงตั้งมูลนิธิขึ้นมาให้เกิด ความเข้มแข็งที่จะดูแลอย่างต่อเนื่องไปนะหลวงพ่อก็จะพูดอยู่บ่อยๆไปห้าสิบปีร้อยปีที่นี่ก็ต้องยังอยู่นะถึงพวกเราจะ ตายจากไปแล้วเนาะแต่ที่นี่ก็ยังเป็นสมบัติของบ้านเมือง
ถือว่าใครได้ร่วมบุญก็ได้ฝากสมบัติไว้กับชาติ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ ครับผม
นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ แค่คิดก็มีความสุขแล้ว
ครับ
นะเป็นที่อีกแห่งหนึ่งในประเทศไทยเราที่คนมาปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย แม้กระทั่งการจะเดินทางมาที่นี่เราก็ยังมีรถไปรับออกมาจากกรุงเทพจากปทุมธานีนนทบุรีทุกสัปดาห์เลยนะ สัปดาห์ที่ผ่านมามีคนมาประมาณสามร้อยคนรถบัสประมาณเกือบสิบคัน
ครับ
เดินทางฟรีอาหารเราเลี้ยงทุกมื้อ ขออย่างเดียวก็คือมาปฏิบัติธรรมกัน ที่นี่เป็นสถานที่ศึกษาและปฏิบัติธรรม ก็อยากให้พวกเราได้ช่วยกันนะ ไปสัมพันธ์บอกบอกพวกเราว่าเนี่ยให้คนมาปฏิบัติธรรมกันนะเยอะๆ
ครับ ก็
สาธุสาธุ อ่า เดี๋ยวดูดูดูอีกสักหลังหนึ่งดีไหม
สำหรับ ได้ครับครับผม
ในส่วนที่เป็นดูอ่าดูหลังใหญ่
ระวังนะครับ สำหรับใครที่ดูไลฟ์สดอยู่อยากจะร่วมทำบุญก็สามารถแจ้ง
อ่าโอเค ได้
inbox มาได้นะครับร่วมเป็นเจ้าภาพกับหลวงพ่ออลงกตแล้วก็ชาวนาถาด้วยนะครับ
อ่า อ่าใช่ครับ
แสดงว่าหลังตรงกลางนี่จะพิเศษกว่าไหมครับ
คือ อ่าหลังตรงกลางนี้เนี่ยจะพิเศษตรงที่ว่า ว่ามีพระ
เป็นเหมือนศาลาการประเรียนไหมครับแต่ละวัดจะมีศาลาการประเรียนอยู่
อ่าคล้ายๆคล้ายๆใช่อ่าเราเราเดินดูรอบๆเราจะเข้าใจ
กุฏิสองด้าน
ใช่
ว่าเออเนี่ย
อืม
จ้ะ
อันนี้มีหนึ่งห้องสองห้อง
อ่าน่าจะน่าจะมีด้านโน้นอีกนะ เราเราเราดูบรรยากาศเนาะ ตรงเนี้ย ถ้าเรามาตรงนี้เราก็สามารถที่จะเดินจงกรมรอบที่ได้เลยนะเห็นไหม
ใช่ครับหลวงพ่อ
คนออกแบบเนี่ยเขาเป็นศิลปินระดับชาติอะเนาะ
ครับ
ก็เลย มีความคิดที่ดีว่าเออเนี่ยแล้วถ้าหากว่าเนี่ยเป็นสมมุติว่าเรามาพักกันเยอะๆคนจะมานั่งข้างนอกได้นะ
ครับ
เออนั่งสนทนาธรรมกัน นั่งปฏิบัติกันข้างนอกก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นประมาณเหมือนถ้าหากว่า
ห้องก็จะใหญ่กว่า
ใช่ เป็นเหมือนกับ พระพระผู้ใหญ่
อ๋อเป็นเหมือนห้องรอง
อ่า ใช่
รองรับพระผู้ใหญ่
ใช่ใช่
ครับ
เวลาพระผู้ใหญ่ท่านมาแสดงธรรม
ครับ
อ่าท่านมาโปรดพวกเราเนี่ย
อืม
อ่าตรงนี้ก็จะเป็นเหมาะสำหรับพระเถระผู้ใหญ่
ครับ
อ่าน่าจะเป็น อ่าสามห้องสามทั้งห้องนู้นก็จะห้องเท่ากันแต่ด้านนี้จะมีห้องเดียว
สามห้องใหญ่
ก็ประมาณว่าเหมือนห้องพระเถระผู้ใหญ่เวลาท่านมาแสดงธรรมอ่าท่านก็จะพักตรงเนี้ย นะ
ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากดูไลฟ์สดอยู่อยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพกับหลวงพ่ออลงกตแล้วก็ชาวนาถานะครับอย่างที่บอกไปว่าชาวนาถาคือร่วมทำบุญไปแล้วสิบหลังด้วยกันนะครับ
จ้ะ
ใครที่อยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพอย่างเงี้ยก็สามารถแจ้งความประสงค์ได้เลยว่า
อืม
อยากจะทำบุญสร้างกุฏิแล้วก็สร้างบ้านอีกร้อยหลังนะครับฉะนั้นแล้วทุกคนท่านก็สามารถเป็นเจ้าภาพร่วมกันได้ครับหลวงพ่อ
อ่าอีกเก้าสิบหลังโป้
อีกเก้าสิบหลังครับหลวงพ่อครับ
เพราะสิบหลังแรกนะถ้าเราร่วมกันสร้างแล้วเป็นเจ้าภาพแล้ว
ครับ นาถาเป็นเจ้าภาพครับผม ครับ
แต่ซึ่งก็จะเป็นแบบเนี้ยเป็นเป็นรูปแบบ
หนึ่งหลังเนี่ยบอกพอบอกอ่าเป็นตัวตัวเลขได้ไหมครับ
ใช่ ก็
เผื่อมี
ก็ประมาณสามแสน
สามแสน
ถ้าสามแสนอ่าถ้าส่วนที่เหลือเราทางพุทธสถานเราเนี่ย
ครับ
พุทธมณฑลเนี่ยก็จะมีผู้ผู้ร่วมทำบุญรายเล็กรายน้อยนะเออหยอดตู้มาทำบุญมาก็เหมือนพวกเราเนี่ยแหละ
อ๋อ ครับ ครับ
แต่ว่าหลักๆก็คือหลังหนึ่งก็ประมาณสามแสน
สามแสน
แต่ถ้าหลังใหญ่นี่เดี๋ยวหลวงพ่อจะถามอีกทีนึงว่าเขาได้ได้ตั้งงบไว้เท่าไหร่
ครับ
นะ ซึ่งซึ่งส่วนนี้เราก็จะเห็นว่าแต่ละหลังเนี่ยก็จะ คล้ายๆกันเนาะ
ครับ
มีห้องสองห้องซ้ายขวาแล้วก็มีห้องน้ำตรงกลางแต่แต่แต่
อืม แล้วก็เป็นเหมือนเป็นระเบียงเพื่อให้พระได้จงกรม
ใช่ ใช่ใช่ในท่านก็ก็เดินได้โดยสะดวกเนาะ
อืม ครับ
บางทีเรายังรู้สึกอยากเดินรอบๆนี่นะ เวลาฟุ้งซ่านมากๆเราก็น่าจะเดินรอบๆนี่เลย
<laughs> ครับหลวงพ่อ
เออ
ครับ
ก็จะเออ
ก็เมื่อกี้หลวงพ่อกับพี่บีก็พูดไปแล้วว่าที่นี่หลวงพ่ออยากให้เป็นพุทธมณฑล เป็นศูนย์กลางที่
จ้ะ
<coughs> พุทธศาสนิกชนได้มาทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นปฏิบัติธรรมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับศาสนาครับหลวงพ่อ
ใช่ จ้ะ ใช่หลวงพ่อเพิ่มเติมนิดหนึ่งว่าที่นี่เนี่ย
นะครับ
จะเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่จะไม่เหมือนที่อื่น
ครับ
อันแรกเลยก็คือว่าที่นี่เราจะไม่ให้มีการเก็บค่าใช้จ่ายอะไรเลย
อืม
ที่พักอาหารการเดินทางเนี่ยเราสงเคราะห์ให้ ให้ทุกอย่าง แต่ส่วนที่สองก็คือว่าที่นี่เนี่ย มี เราเรียกว่าอนุศาสนาจารย์
อืมให้เราล้ำลึก
ของกองทัพบกของหน่วยงานราชการต่างๆทางทหารเนี่ยเยอะมาก
ครับ ครับผม
เพราะท่านเหล่านี้พอเกษียณแล้วก็มาเหมือนมาประมาตัวรับใช้หลวงพ่อ นะท่านประธานมูลนิธิก็เป็นทหารนะ
ครับ
ซึ่งเป็นอนุศาสนาจารย์ ซึ่งเราก็จะมั่นใจได้อ๋อ ท่านเหล่านี้เนี่ยแม่นยำ นะ
อืมครับ
ในเรื่องของคำสอนของพุทธองค์นะแต่ว่าทุกทุกคนทุกท่านเนี่ยมีประสบการณ์ในเรื่องการปฏิบัติ
ครับศาสนา ครับ
เพราะท่านเหล่านี้ไม่ได้ไม่ได้แค่ปริยัติอย่างเดียวท่านปฏิบัติด้วย
ครับผม
เพราะฉะนั้นคนที่มาที่นี่ก็จะจะได้ได้ครูบาอาจารย์ที่ที่ดีเนาะมีประสบการณ์ที่ปฏิบัติเนี่ยเราก็จะไปถูกทางตรงทางนะ ซึ่งในอนาคตเนี่ยที่นี่ ก็ได้บอกหมอโบแล้วว่าเรามีบ้านพักคนชราด้วย จ้า
หมอโบจองแล้วใช่ไหมครับ
จ้าจองแล้วจ้าจองแล้วจ้า คือเรามีบ้านพักคนชราเพราะอะไรเพราะคนชราที่ ปรารถนาที่จะใช้ชีวิตในช่วงสุดท้ายปฏิบัติธรรม
อืม
เอาง่ายๆว่ามาตายที่นี่อย่างสงบ
มีคนชวนผมมาแล้วครับ
อ่ะ
ชวนผมมาอยู่นี่แล้ว
แต่อาจจะมีคนมาอยู่แล้วนะ
อ๋อเหรอ
ชวนให้ผมมาอยู่ครับ
ให้พี่บีมาอยู่ครับ
อ๋อ ก็จะก็จะมีเยอะมากบ้านพักคนชราแต่ว่าคนชรามาเนี่ยต้องต้องทำสองเรื่อง
ครับ
หนึ่งคือทำงาน
อ๋อ
แต่พวกเราอาจจะมาช่วยกันปลูกผักปลูกหญ้าไปหรือว่าดูแล ในพุทธมณฑลให้เรียบร้อยทำความสะอาดนะ
ครับ
แต่สองที่ต้องทำทุกวันก็คือปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรมทำวัดสวดมนต์
ตกเย็นมาแล้วก็จะสวดมนต์เพราะที่นี่เราก็จะสร้างพระมหาธาตุเจดีย์ซึ่งพระมหาธาตุเจดีย์เนี่ยพื้นที่ก็จะใหญ่มาก
อือฮึ
และคนสามารถที่ร่วมกันสวดมนต์ได้เป็นพันคน
ครับ
นะเพราะฉะนั้นคนที่มาอยู่ที่นี่เนี่ยอย่างน้อยๆก็สองสามร้อยคนที่เป็นผู้สูงอายุทุกวันเขาก็จะไปสวดมนต์ถวายในหลวงรัชกาลที่เก้ากัน
ครับ
ทุกวันที่ พระมหาธาตุเจดีย์ที่ตอนนี้เราก็ออกแบบเรียบร้อยแล้วเนาะ ปีนี้ก็จะเป็นปีแรกที่ที่นี่ก็จะเริ่มจริงจังกับการ งานก่อสร้าง ไปถมที่ปรับที่ แต่หลวงพ่อก็มีความคิดอีกอย่างหนึ่งเพิ่มเติมขึ้นมาเมื่อปีที่แล้วว่า ตอนเนี้ยมันจะมีปัญหาเรื่องอุทกภัยน้ำท่วม
อ๋อน้ำท่วม
เพราะหลายอ่าเพราะเพราะหลายปีก่อนในน้ำท่วมกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีคนหนีมาอยู่ลพบุรี
อืม
ทหารในค่ายทหารเป็นพันเลยนะ
ครับ
อยู่ใกล้ๆวัดเราเนี่ยหลวงพ่อก็ไปช่วยเรื่องอาหารการกินทุกวันทุกวัน ในปีห้าสี่ถ้าจำไม่ผิดนะ ตอนนี้หลวงพ่อมองเห็นว่าถ้าเกิดภัยพิบัติขนาดนั้นอีกเนี่ย เราจะเตรียมการรองรับอย่างไรหลวงพ่อก็มองที่ไว้นะที่แรกเราเคยไปกันมาแล้ววันนี้เราก็ไปมาแล้วก็คือที่ใจฟ้า
ไฟฟ้า
หลวงพ่อสร้างเมืองตรงนั้นขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับปัญหาเรื่องภัยพิบัติ
ครับ
ส่วนหนึ่ง เพราะที่ตรงนั้นน้ำไม่ท่วมแน่นอนนะ น้ำไม่ท่วมฝนตกหนักแค่ไหนก็ตามแต่ที่นี่เนี่ย จริงๆน้ำก็ไม่ท่วมหรอก แต่ว่าถ้าเอากันแบบให้ปลอดภัยจริงๆหลวงพ่อก็เลยออกแบบให้
ยกพื้นให้สูงขึ้น
ยกพื้นขึ้นมานะสูงสูงหลายเมตรเลย
ครับ ครับ
นะเพราะถ้าหากน้ำท่วมเราก็ไปอยู่บนเนินซึ่งเนินเนี่ยเป็นเหมือนสนามหญ้าใหญ่ๆกว้างๆเลยนะคนก็จะมากางเต็นท์นอนกางมุ้งนอนกันได้นะ
ครับผม
เป็นพันๆคนได้นอกจากที่เราจะมี ส่วนส่วนกลางของ พระมหาธาตุเจดีย์ในนั้นก็จะจุคนได้เป็นพันเหมือนกันนะแต่ที่ เวลาเรามีภัยพิบัติเนี่ย คน จากกรุงเทพมา
ก็จะมาอยู่ที่นี่
อยู่ได้เป็นเดือน
ครับ
นะ ซึ่งเราก็เตรียมการไว้ว่าเออถ้าคนมาอยู่ที่นี่เป็นพันคนเราจะทำยังไง
ครับ
เพราะเราก็ต้องมีส่วนที่จะต้องเป็นเหมือนกับ เป็นเหมือนโรงอาหารดีๆเนาะใหญ่ๆช่วยกันปลูกอาหาร
ครับ
แต่คนที่มาสมมติพันคนวันหนึ่งเราต้องทำอาหาร เลี้ยงคนพันคน เพราะในส่วนกลางที่เราเตรียมไว้ตอนนี้เราทำไว้แล้วบางเรื่องเราก็เห็นแล้วนะอย่างเช่นเรื่อง ร้านกาแฟที่มีมาตรฐานใน
ร้านกาแฟ
ปันละวะ
ระดับ
แล้วก็
ปันละวะปันละวะ
แปลว่าอะไรครับ
สหกรณ์
จ้ะ ละวะนี่ก็หมายถึงลพบุรีไง
อืม
จ้ะปันนี่ก็คือการแบ่งปันไงลูก จะเห็นว่าหลวงพ่อชอบใช้คำว่าปัน
อืมปันปัน
ปันปัน
หลวงพ่อครับมีคำถาม เห็นอย่างเงี้ยหลวงพ่อมีแผนที่จะทำโซลาร์เซลล์ไหมครับ
อ่า
ทำอยู่แล้วจ้ะ
จะได้ให้คนสนใจร่วมบุญโซลาร์เซลล์ไง
เรา เรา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 คุยกันมาตั้งหลายรอบแล้วพี่บอลเนี่ยจะเป็นคนดูแลเรื่องโซลาร์เซลล์เลย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำบุญใหญ่เรื่องโซลาร์เซลล์นะ
ครับ
คนละแผ่นสองแผ่นว่าไป
ชีวิตจะได้สว่างไสวนะพี่โต้
นะ
อ๋อขอบคุณหมอบีด้วยนะครับ
อ่า จะ ก็ ก็
ครับ
ต่อไปอนาคตที่นี่ก็จะนี่แหละก็มีแนวทางในการบริหารจัดการด้านพลังงานก็คือโซลาร์เซลล์ แม้กระทั่งขยะนะเราก็มีวิธีการบริหารจัดการให้ขยะนี่กลายเป็นประโยชน์สูงสุดนะ โซลาร์เซลล์ก็จะช่วยเราประหยัดเรื่องค่าไฟแน่นอน
ใช่ครับหลวงพ่อได้เยอะเลย
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเนาะ เราก็จะนำโครงการโซลาร์เซลล์นะนะ ถ้าถ้าเป็นไปได้ก็เอาในพรรษาเนี่ยเรื่องโซลาร์เซลล์เอาเราสร้างบ้านเสร็จแล้วยังขาดโซลาร์เซลล์เออสาธุ
ภายในพรรษาหลวงพ่อบอกว่าโซลาร์เซลล์อยากจะให้ประชาสัมพันธ์
อืม จะ สัมพันธ์เรื่องโซลาร์เซลล์นะ พุทธมณฑลศรีสุวรรณภูมิ ที่นี่เป็น สถานที่ศึกษาแล้วก็ปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะ แต่ที่นี่หลวงพ่อก็มุ่งที่ให้เป็นที่ปฏิบัติธรรมที่ สงเคราะห์ญาติโยมจริงๆไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย ที่พักอาหารการเดินทางไปกลับเราก็ ช่วยดูแลให้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆถวายให้เป็น สมบัติของพุทธศาสนาของพวกเราหลวงพ่อจะพูดเรื่องสำคัญก็คือว่า หลวงพ่อกำลัง ดำเนินการก่อสร้าง กุฏิ หลวงพ่อมีแนวคิดที่จะสร้างกุฏิ ถวายในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยหนึ่งร้อยหลังหลวงพ่อก็เลยตัดสินใจว่าปีนี้เราสร้างกุฏิ ให้เสร็จ สักสิบหลังก่อนเข้าพรรษานี้เพื่อ พระท่านจะได้ เข้ามาประจำอยู่ที่นี่ในช่วงเข้าพรรษา แล้วก็จะเป็นครั้งแรกนะที่พุทธมณฑลแห่งนี้ก็จะมีพิธีทอดกฐิน ซึ่งการทอดกฐินนั้นก็จำเป็นนะที่ต้องมีพระ อย่างน้อยก็ห้ารูปขึ้นไปนะเป็นคณะที่จะรับกฐิน ซึ่งการก่อสร้างนั้นไม่ใช่เรื่องยากนะการออกแบบนะโดยศิลปินแห่งชาติที่คอยดูแล อันที่สองก็คือเรามีช่างที่หลวงพ่อประเมินแล้วว่ามีฝีมือมาก นะแล้วก็เข้าใจสถาปัตยกรรมไทย เพราะว่ากุฏิทุกหลังเนี่ย เราก็ต้องสร้างไปในแนว สถาปัตยกรรมแบบเดียวกัน กับอาคารอื่นๆหรือว่าส่วนอื่นๆอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะญาติโยม พอญาติโยมเข้ามาเห็นแล้วก็จะรู้สึกได้ว่าเออที่นี่เรามี สถาปัตยกรรมไทยที่สวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ แต่ที่สำคัญก็คือสร้างแล้วต้องอยู่ได้ ยืนนานถาวร นะไปถึงชั่วลูกหลานเรานะพระท่านก็จะได้มีกุฏิที่เหมาะสม และ ญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมที่นี่นะ ก็สามารถที่จะใช้พักเป็นที่ปฏิบัติธรรมได้อันนั้นคือเป้าหมายใหญ่ เสาร์อาทิตย์ก็จะมีญาติโยมมาปฏิบัติธรรมบางครั้งก็ถึง สองถึงสามร้อย คนสามร้อยกว่าคนก็มี บางคนนั้นมาแทบทุกสัปดาห์นะ บางคนก็มาหลายครั้ง สิบยี่สิบ ครั้งแล้วก็มี เพราะนั้นก็สรุปว่าญาติโยมมาดูก่อน นะมีศรัทธาก็ร่วมบุญกับหลวงพ่อสร้าง กุฏิ เพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านเราจะสร้างกุฏิ หนึ่งร้อยหลังแต่ว่าใน ปีนี้ช่วงแรกก็จะดำเนินการให้แล้วเสร็จ สิบหลังเพื่อให้พระ ที่ท่านจะจำพรรษาอยู่ที่นี่นะได้มีกุฏิที่เหมาะสมแล้วก็ถูกต้องส่วนในเก้าสิบหลังเราก็จะทยอยสร้างให้เสร็จในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งเป็นปีที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านมีพระชาตกาลร้อยพระชันษา เราเราพูดแบบภาษาเรานะว่าเออร้อยปีในหลวงรัชกาลที่เก้า พ่อก็สร้างกุฏิร้อยหลังถวายพระกุศลแด่พระองค์ท่าน ดังนั้นก็ขอ เจริญพรญาติโยมถ้าหากว่าญาติโยม มีจิตศรัทธานะอยากจะร่วม สร้างบุญสร้างกุศลใหญ่ในครั้งนี้นะ บุญนี้เป็นบุญใหญ่แน่นอนว่าเพราะว่าการสร้างกุฏิ สงฆ์หนึ่งร้อยหลังเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกญาติโยม แต่สำหรับพวกเรา เราทำได้ก็เพราะว่า พวกเรา ร่วมแรงร่วมใจกันร่วมศรัทธากัน ท้ายที่สุดนี้หลวงพ่อก็ขออำนวยอวยพรนะให้ญาติโยมที่ได้ ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกับหลวงพ่อมาโดยตลอดนะ บุญกุศลที่ได้บำเพ็ญแล้วนั้นก็ขอให้เป็นพระปัจจัยเกื้อกูลต่อชีวิตของญาติโยมให้ประสบทั้งความสุขความเจริญ และความสำเร็จอันดีงามโดยทั่วทั่วกัน ทุกคนทุกคนเทอญขอเจริญพร